โอเค เริ่มไหม้แล้วครับ โอเค
ตรงนี้นะครับหนึ่งสอง ครั้งครับ
กับผมนายกิติพงษ์ราชชั่วนักพันธวิทยาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการส่วนควบคุม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา วันนี้มีผู้ต้องขังชายจำนวน 6,256 คน ผู้ต้องขังหญิง 1,099 คน รวมผู้ต้องขังภายในเรือนจำทั้งสิ้น 7,355 คน ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
พระปกเกล้า ตลอดจนพี่ๆเพื่อนๆ นักศึกษาหลักสูตรปรมที่รักทุกท่านครับ กับผมนายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำกลางระยอง ในนามของ เจ้าหน้าที่ 170 กว่าชีวิต และพี่น้องผู้ต้องขังเรือนจำกลางระยอง 8,000 กว่าชีวิตนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ หลักสูตรของเราได้เลือกที่เรือนจำกลางระยองเป็น มาประกอบกิจกรรม CSR นะครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดกิจกรรมปรม.19 จิตอาสา สำนึกพลเมืองดีต่อสังคม นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและเอกชน รุ่นที่ 19
เลือกที่จะท่านจะมาทำกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์นะครับที่สำคัญนะครับอีกทางหนึ่งก็คือท่านจะได้มาเยี่ยมมาเห็น กระบวนการในการ ดำเนินการของทางเรือนจำกลางระยองนะครับ ซึ่งเป็นเรือนจำที่ ได้ชื่อว่า ดีที่สุดนะครับน่าอยู่ที่สุดนะฮะท่านกลับไปแล้วท่านประสงค์จะมาอยู่กับเราก็บอกกับทางท่านผบ.เรือนจำได้นะครับ
เชิญท่านรองผู้ว่าและท่านนักทีอยู่บน ครับลำดับต่อไป
ครับท่านจะเห็นถึงความแข็งแรงนะครับความสวยงามและความพร้อมเพรียงในการตบเท้านะครับ
หมอฟันไม่ได้ฟันหมอนะ
ยินดี และ อยากจะช่วยเหลือพวกเราทุกคนเมื่อพวกเรามีโอกาสออกมาแล้วพวกเรา มาหาพวกเราได้ทุกคนนะครับพวกเรายินดีช่วยนะฮะก็หวังว่าน้อง ทุกคนนะครับจะได้ประพฤติปฏิบัติ ตามที่น้องบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าอยากออกไปทำความดีกับสังคมขอบคุณน้องไว้ล่วงหน้านะครับ
นะครับรูปนี้นะครับ 1 2